โอ้โห ทุกคนดู ผู้รู้เลย ขายาว ดอกสวยขายาว ปาด นี่จ้ะ นี่ งูที่ประเทศเดนมาร์กไม่มีพิษหรอกค่ะทุกคน โชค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  ทุกคนดู ผู้รู้เลย พี่ยาเอาเอาเท้าไปเขี่ยเขาเมื่อตะกี้นี่ค่ะ เขาก็เลยแบบเนี่ยเห็นไหม อืม นี่จ้ะ อ่อนสุดๆ ดูความสวย ไม่มีแมงเลยค่ะ สุดยอดอะ อ่อนจริงๆทุกคน นี่ ดูดอกนั้นค่ะคุณผู้ชม ปาด รู้สึกจะมีดอกเล็กด้วย อุ้ยสสองสามดอก สี่ดอก โอ้โห นี่ค่ะ แล้วก็มีดอกเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ นั่นค่ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง แล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง เห็นไหม นี่ สวยมาก เห็นอีกนะ มีอีก เก็บเลย ขายาว ดอกสวยขายาว มาเอาดอกน้องเขาพี่พี่พี่ย่าเห็นอีกนะ เห็นอีกแล้ว เพราะเห็ดเขางามมาก เดี๋ยว นี่ค่ะ ดอกใหญ่ดูสิ พี่ย่าไม่เอาหัวเขานะทุกคนขออนุญาตนะ ถามว่าสวยไหมสวยมาก พี่ย่าขอเอาขาเขาค่ะ นะไม่ไม่มีแมลงเลย ไม่มีแมลงรบกวนเลย แล้วก็ยังอ่อนอยู่มากเลย ดอกนี้ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดเลยค่ะ ดอก อันนี้ดอกเล็กที่โดนเหยียบค่ะ เอาไม่ได้ งามมาก งามมากเลยทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ลมแรงจ้ะ แรงมากเลยทุกคน แล้วเห็ดเราก็ได้เต็มตะกร้าแล้วด้วย นี่จ้ะ ราสเบอร์รี่ค่ะ กินแก้กระหายนะ ทุกคน โชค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  เจองูจ้า โชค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  นี่ งูที่ประเทศเดนมาร์กไม่มีพิษหรอกค่ะทุกคน โชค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  ทุกคนดูเห็ดเอ่อตับเต่าน้อยค่ะ สามคนพี่น้องนี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งเนาะ แล้วก็ นี่ดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็ <laughs> นี่ดอกหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน นี่ถ้าอย่างเงี้ย อร่อย อร่อย ทุกคน แกงรวมนะ อร่อยมาก นี่ค่ะ สวย นี่จ้ะ เห็ดเกลือ เอาไปแกงรวมค่ะทุกคน แต่พี่ย่ากะว่าจะเก็บไว้ เนี่ยเห็นไหมไม่มีหนอนเลย จะเก็บไว้แบบว่า ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ สวยเหมือนกัน นี่จ้ะ เก็บเห็ดเกลือนะทุกคน ให้เก็บดอกตุมๆแบบนี้ค่ะ ที่เขากำลังพลูพิลี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็เนี่ย นี่จ้ะ พลูพิลี่ขึ้นมาแบบเนี้ย ให้เก็บแบบนี้ อย่าไปเก็บดอกบาน เนี่ย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะ หรือไม่ก็เอาไปนึ่งก็ได้ทุกคน นี่จ้ะ เอาไปนึ่งกินกับน้ำพริก เอาใส่แช่แข็งไว้ได้นะ ไปลอกหัวเขาออกแล้วก็แช่แข็งจ้ะ อันนี้คือไม่มีหนอนเลย <laughs> สวยมาก นี่จ้ะ โอ้โห งามเวอร์ จ้ะ เอาแต่หัว เอาแต่ดอก รู้สึกเราจะเห็น เห็ด เอ่อ ตับเต่า ป๊าด หลายดอกนะทุกคน นั่นดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง นั่นอีกดอกหนึ่ง สามดอกค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆกัน เก็บดอกนี้ก่อนไหม นี่ โอ้โห งามมาก ปื๊ด ดูขา มาดูดอกน้องเขา พวกนี้เขาก็เกิดเป็น family เหมือนกันทุกคน เนี่ย เนี่ย สามสหาย นี่จ้ะ หัวหลุด หัวหลุด โอ้ย ท่าทางจะกรุบกรอบน่าดู นี่จ้ะ สามดอก กลุ่มเดียวกัน ไปต่อจ้ะ อ๋อ ไม่เอาค่ะ แดดส่องแล้วพี่ย่ามองไม่ค่อยเห็นเห็ดค่ะทุกคน แดดมันส่องอะ โอ้ มันบานแล้วค่ะทุกคน พี่ย่าขออนุญาตไม่เก็บค่ะ <laughs> เหมือน เหมือนคู่เหมือน แต่ไม่ใช่นะ อันนี้คือเห็ดเกลือจ้ะ ทุกคน เห็ดมันละลานตาไปหมดเลย พี่ย่าตาลายทุกคน งามมากเลยค่ะ นี่จ้ะ ไม่มีหนอนเลยจ้ะ สวยมาก เนี่ย ถ้าเก็บให้เก็บดอกบลูเบอร์รี่แบบนี้ทุกคน นี่ค่ะ เอาไป นึ่ง นึ่งเห็ดอะไปทำนึ่งเห็ด แล้วก็ ทำน้ำจิ้มขึ้นมา กินกับส้มตำก็ได้ อร่อยเหมือนกันค่ะ เห็ดเหล่านี้มันจะเหมือนเห็ดฟางนั่นแหละค่ะ มีอีกสองดอกตรงนี้ แต่ว่าเราจะไม่เอา เราอยากจะได้บลูเบอร์รี่แบบนี้ เดี๋ยว นี่จ้ะ กำลังโผล่ขึ้นจากดินอย่างเงี้ย เนี่ย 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 ไม่สมบูรณ์ อันนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์ เราก็ไม่เอาจ้ะ อืม นี่โอเค ดอกแม่เราไม่เอา เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ สวยสวย โอ้โห งาม สมบูรณ์อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์เห็นไหม ไม่มีหนอนเลยจ้ะ อย่างนี้คือถือว่า perfect เลยแหละ นี่จ้ะ โอ้โห เลิศ เห็ดเต็มป่าเลยทุกคน โอ้โห perfect สุดๆ อุดมสมบูรณ์ สุดยอด ไปจ้ะ มีอีกดอกนึง ไม่รู้จะได้ไหม สวยจนหาที่ติไม่ได้ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ เห็ดเยอะจนต้องเลือกเก็บอะค่ะทุกคน ดูสิ ไม่มีแมลง ไม่มีหนอน ไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นสิบดอกอะค่ะ ตรงเนี้ย เก็บตรงนี้กลับบ้านได้เลยเอาง่ายๆดอกนี้พี่ย่าไม่เอา เดี๋ยวเรามาเอาดอกนี้ด้วย ไข่มันนี่ เป็นไข่เลยนี่ นี่ ยิ่งเป็นไข่ยิ่งอร่อย ไม่มีหนอนเลยจ้ะ มีแต่ไข่เขาทั้งนั้นเลยอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ชิมกันที่เป็นไข่ๆอย่างเงี้ยทุกคน พี่ย่าไม่ได้เวอร์นะ เขาอร่อยจริงๆ เห็ดฟางอายอ่ะ เพราะเห็ดอันเนี้ยเขาจะมีความเจือเจือความหวานไง นี่จ้ะ นี่ค่ะ สมบูรณ์สุดๆเลยทุกคน นี่ค่ะ ใกล้ๆกัน กำลังพุลูพลีขึ้นกำลังเป็นไข่อย่างเงี้ยทุกคน กำลังเป็นไข่แบบเนี้ยเก็บเถอะ มันอร่อย เนี่ย อื้อหือ ทุกคนค่ะ พี่ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไง เพราะเขางาม เขาอวบ เขา เขา perfect อะ เห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะทุกคน พี่ย่าขออนุญาตเก็บไปด้วย เพราะว่าพี่ย่าชอบกินดอกสีเขียวค่ะ มันความแข็งมันมันจะคล้ายๆกับเห็ดเอ่อเห็ดก่อเห็ดดินบ้านเรา แต่ตัวนี้จะมีความกรุบกรอบมากกว่า นี่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้พี่ย่าก็จะพาทุกคนออกจากป่าแล้วนะคะ เพราะว่าเห็ดเราก็ได้เยอะมากแล้วค่ะ คือพอแล้วค่ะ เราเอาแค่พอกินเนาะไปค่ะ ฝากตำไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าญ่า Tanya Diary's Life ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่จ้ะ นี่ ทุกคน